สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมน Contrast Ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง นะครับความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับตัวนี้ เปลี่ยนหลอดใหม่ให้แล้วนะครับใส่หลอดใหม่เข้าไปใสปิ๊งเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้ สี่พัน ห้าพัน ชั่วโมงกิบๆเลยนะครับหรือ Eco นะครับในโหมด Eco ก็จะได้ถึง หกพัน ชั่วโมงนะครับเนื่องจากเปลี่ยนหลอดใหม่ให้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะทดสอบขายเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับสภาพเครื่องก็สวยงามทีเดียวนะครับในการทดสอบวันนี้นะครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับกับเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ แอล จี นะครับเมื่อ ทุกๆครั้งที่ผมรีวิวนะครับผมก็จะรีวิวกับตัวอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับแต่วันนี้นะครับจะทดสอบ การรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์กับเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ แอล จี นะครับต่อสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมาเข้าที่โปรเจคเตอร์ตรงนี้แล้วก็ต่อสัญญาณ Audio Out นะครับเนื่องจากสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ทั้งภาพและเสียงนะครับเข้ามายังตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ เสียง out นะครับ Audio out ผมก็จะเอาออกมานะครับมาเข้ากับที่ mix ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเครื่องกันเลยนะครับปึ๊บอ่ะกดเปิดเครื่องเลยนะครับแล้วก็เปิด อ่า ไอ้นี่กันเลยนะครับเปิดอ่า อ่า Blu-ray Disc นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเมื่อพร้อมแล้วก็ทำการเปิดเครื่องกันเลยนะครับนี่ผมเปิดแล้วนะครับนี่ครับเปิด เปิดเครื่อง Blu-ray Disc แล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันนะครับกับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง สว่างแล้วก็ แจ่มชัดทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Acer ตัวนี้นะครับอ่าผมเปิดเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ อ่ะมาดู ทางด้านหน้ากันนะครับสวยงามทีเดียวนะครับ Acer ตัวนี้นะครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก ตัวนี้เปลี่ยนหลอดใหม่นะครับหลอดใหม่ใสปิ๊งเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อทำการเปิดเครื่องแล้วนะครับ หน้าจอตรงกระดานตรงโน้นนะครับมันก็จะเป็นโลโก้ของเครื่องเล่น Blu-ray Disc แล้วนะครับ เอาละครับผมจะทำการใส่แผ่นนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างจากแผ่น Blu-ray Disc นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูภาพยนตร์ตัวอย่างกันนะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับอ่ะใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับก็อ่านแผ่นนะครับสัญลักษณ์จะมีรูปดิสหมุนๆอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวสักครู่ก็จะมานะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer Projector P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมดูภาพใกล้ๆกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังมาดูใกล้ๆกันเลยครับ ดูภาพครับอือหือ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเร่งเสียงหน่อยหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมเร่งเสียงจากมิกแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ โหสุดยอดนะครับสำหรับ Acer Projector ตัวนี้นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับสำหรับ Acer ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนหลอดใหม่ด้วยนะครับ ดูภาพนะครับนี่ฉายกลางวันนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับนี่ฉายกลางวันนะครับ สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ อือหือนี่ฉายกลางวันแถมเปิดหลอดไฟอีกนะครับหนึ่งหลอดนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับถึงแม้ว่าจะเปิดหลอดไฟแล้วก็ฉายกลางวันครับคุณผู้ชมครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมสำหรับ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก ตัวนี้นะครับ ดูครับสุดยอดมากครับ อือหืออันนี้ วันนี้ทดสอบจากเครื่องเล่น Blue Ladies นะครับคุณผู้ชมครับดูครับดูภาพครับ สุดยอดจริงๆครับดูภาพครับ แจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ นี่คือ Acer Projector P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนแล้วก็เปลี่ยนหลอดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับถอดหลอดเก่าออกเปลี่ยนหลอดใหม่เข้าไปเลยครับ ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดูครับ สุดยอดจริงๆครับดูภาพครับ โอ้โหคุณผู้ชมดูกันครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับตัวนี้ ดูภาพยนตร์ตัวอย่างกันครับดูครับคุณผู้ชมดูกันเลยครับ ดูความแจ่มๆของ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับ ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนของ Acer เขานะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบนะครับกำลังรีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนครับมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เปลี่ยนหลอดใหม่นะครับทดสอบจากเครื่องเล่น Blue Ladies นะครับ ทดสอบจาก Blue Ladies แอล จี ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหดูภาพครับคุณผู้ชมครับ เจ็ดแปด เมตรสบายเลยนะครับแบบนี้แปดถึงสิบสอง เมตรได้นะครับดึงไปถึงสิบสอง เมตรได้นะครับคุณผู้ชมดูภาพครับโอ้โหฉายกลางวันครับคุณผู้ชมครับ นี่ฉายกลางวันแล้วก็เปิดหลอดไฟนะครับฉายอยู่ในห้องผมนี่แหละครับ นี่ครับอยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับ อ่าคุณผู้ชมดูครับ
You stripped it from me.
โอ้สุดยอดมาก ครับ
The only question remains.
Will you yield? In time?
ยอดครับคุณผู้ชมครับ อือหือคุณผู้ชมครับ ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับท่านใดที่จะซื้อไว้ร้องคาราโอเกะในช่วงปีใหม่หรือว่าฉายหนังกลางแปลงฉลองปีใหม่กันนี้ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ Acer Projector ตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังจริงๆครับ
Good old sugar pool.
อือหือ สุดยอดครับ
It really wasn't
เอาไว้ฉาย
growing up.
ร้องคาราโอเกะช่วงปีใหม่หรือว่าฉายหนังให้เด็กๆดูช่วงปีใหม่นะครับก็ไม่ผิดหวังดูดูภาพกันเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดครับ
When I was a boy, I met Big Z.
ดูครับสุดยอดจริงๆครับสำหรับ
He was the biggest
Acer ตัวนี้ความสว่าง
And right then I knew
สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ contrast ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด แล้วก็เปลี่ยนหลอดใหม่ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับดูกันครับฉายใส่กำแพงห้องได้เต็มห้องเลยครับคุณผู้ชมครับฉายใส่กำแพงห้องได้จอใหญ่เลยครับเต็มห้องทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ดูครับอือหือ ดูครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยมทีเดียวครับสำหรับ Acer Projector ตัวนี้นะครับ มาดูแสงนะครับมาดูความประทับใจของแสง แสงของหลอดใหม่นะครับที่ปล่อยออกมาครับแรงทีเดียวครับแสบตาเลยนะครับอย่าไปมองนะครับ แสงที่พุ่งออกมานี้ถ้าใครไปจ้องนี้แสบตาเลยครับดูครับ เนื่องจากว่าแสงแรงทีเดียวครับ ดูภาพนะครับนี่เล่นจากเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้
Now,
ดูกันครับนี่เล่นจากเครื่องเล่น Blu-ray เครื่องนี้นะครับต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมาเข้าที่โปรเจคเตอร์แล้วก็ต่อสายสัญญาณเสียงออกนะครับมาเข้าที่ mix นะครับ ตัวนี้รองรับระบบภาพ สาม ดี แล้วก็มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ อือหือสุดยอดจริงๆครับตัวนี้
That feels good. Hey, why don't you work on
ดูครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันครับ
what it really means
ดูใกล้ๆแบบเต็มตากันเลยครับ
to be a winner?
Everyone's like, Cody's this, Cody's that.
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ
We're somebody does not know.
สำหรับ Acer Projector ตัวนี้นะครับเป็น Acer Projector รุ่น พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับเปลี่ยนหลอดใหม่ให้แล้วนะครับเริ่มต้นศูนย์ชั่วโมงเลยนะครับ สำหรับราคามือสองนะครับตัวนี้นะครับขาย เจ็ดพัน บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ